สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องภาวนาพร้อมกันวันนี้บทสดุดีที่ 40 ในหัวข้อบอกเพลงขอบพระคุณและภาวนาขอความช่วยเหลือ ให้เราได้ร่วมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันและภาวนาด้วยใจ สำนึกในความรักในความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อเรานะครับ ข้าพเจ้ารอคอยพระยาเวห์ด้วยความหวัง แล้วพระองค์จะทรงก้มลงมาหาข้าพเจ้าและทรงฟังเสียงร้องขอความช่วยเหลือของข้าพเจ้าพระองค์ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นจากขุมลึกแห่งความพินาศจากโคลนตมในปลักเลน ทรงให้ข้าพเจ้ายืนบนก้อนหินให้ก้าวเดินไปอย่างมั่นคง พระองค์ทรงใส่บทเพลงใหม่ไว้ในปากข้าพเจ้า เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเรา หลายคนจะแลเห็นและมีความยำเกรงและวางใจในพระยาเวห์ ผู้ที่วางใจในพระยาเวห์ย่อมเป็นสุข เขาไม่หันไปกราบทูลกราบไหว้รูปเคารพไม่หลงไปหาความเท็จเทียม ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้า การอัศจรรย์และแผนการที่ทรงกระทำสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นช่างมากมายเหลือเกิน จะหาผู้ใดมาเทียมเท่าพระองค์ได้ข้าพเจ้าใคร่ประกาศและบอกเล่าถึงเรื่องเหล่านี้แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะมีมากเหลือขนานับ พระองค์ ไม่ทรงประสงค์ให้เครื่องบูชาของถวายใดๆแต่ ประทานหูให้ข้าพเจ้าฟัง พระองค์มิได้ทรงเรียกร้องเครื่องบูชาหรือเครื่องบูชาชดเชยบาป ข้าพเจ้าจึงทูลว่าข้าพเจ้าอยู่นี่กำลังมาแล้วในม้วนหนังสือมีเขียนไว้สำหรับข้าพเจ้าให้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าปรารถนาเช่นนั้นธรรมบัญญัติของพระองค์อยู่ลึกในหัวใจของข้าพเจ้าข้าพเจ้าประกาศความเที่ยงธรรม ของพระองค์ในที่ประชุมใหญ่ถูกแล้วข้าพเจ้ามิได้ปิดปากเลยข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงทราบอยู่แล้ว ข้าพเจ้ามิได้ซ่อนความ เที่ยงธรรมของพระองค์ ไว้ลึกในใจข้าพเจ้าข้าพเจ้าประกาศว่าพระองค์ทรงซื่อสัตย์และทรงช่วยให้รอดพ้น ข้าพเจ้าไม่ได้ซ่อนความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ไว้จากที่ประชุมใหญ่ข้าแต่พระยาเวห์โปรดอย่าทรงหยุดยั้งที่จะแสดงความกรุณาต่อข้าพเจ้า ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ปกปักรักษาข้าพเจ้าไว้ตลอดเวลา เพราะความทุกข์ร้อนมากมายจนนับไม่ถ้วนห้อมล้อมข้าพเจ้าความ ฝืด ความผิดทับถมข้าพเจ้าจนข้าพเจ้ามองไม่เห็นอีกแล้วบาปของข้าพเจ้ามีมากกว่าเส้นผมบนศีรษะของข้าพเจ้าจนข้าพเจ้าหมดกำลังใจข้าแต่พระยาเวห์โปรดพอพระทัยที่จะช่วยชีวิตข้าพเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์โปรดเสด็จมาช่วยเหลือข้าพเจ้าโดยเร็วเถิด ผู้ที่มุ่งเอาชีวิตข้าพเจ้าจงได้รับความอับอายผู้ที่ยินดีในความพินาศของข้าพเจ้าจงหนีไปอย่างอัปยศ ผู้ที่กล่าวแก่ข้าพเจ้าว่าสมน้ำหน้าจงตกตะลึงด้วยความอับอายแต่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์จงยินดีและชื่นชมในพระองค์เถิดผู้ที่รักพระองค์ผู้ทรงช่วยให้รอดพ้นจงพูดเสมอว่าพระยาเวห์ทรงยิ่งใหญ่ข้าพเจ้ายากจนและขัดสน พระองค์เป็น องค์พระผู้เป็นเจ้าที่ยังทรงเอาพระทัยใส่ข้าพเจ้าพระองค์ทรงช่วยเหลือและประทานความรอดพ้นแก่ข้าพเจ้าข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่าทรงรอช้าอยู่เลย ครับพี่น้องก็เป็นบทภาวนาขอบพระคุณในพระเมตตาในความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราและในเวลาเดียวกัน ก็ เป็น โอกาสที่จะภาวนาขอความช่วยเหลือในความต้องการต่างๆที่ เรานั้นมีต่อพระเจ้าหรือปรารถนาสิ่งสำคัญก็คือเวลาที่จะภาวนาและก็ส่วนใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้คือภาวนา ขอบคุณพระเจ้าในความรักในพระเมตตาของพระองค์ในชีวิตของเราแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ภาวนาขอความช่วยเหลือความต้องการที่จะให้เรานั้น เป็นคนดีให้เรานั้นสามารถประพฤติปฏิบัติตนอย่างถูกต้องตามจิตอารมณ์ตามความ ประสงค์ของพระเจ้าพี่น้องนี่คือชีวิตประจำวันของเราที่เป็นมนุษย์และเราทุกคนก็เหมือนกัน เราในแต่ละวันที่เรา ตื่นขึ้นมาเนี่ยแต่ละวันนั้นก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ ภาวนาขอบคุณพระเจ้าที่โปรดให้เราได้ พักผ่อนได้นอนและก็มีโอกาสที่จะตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งเป็นวันใหม่ที่เราจะได้เจริญชีวิตที่เราจะมีชีวิต ไปตามพระประสงค์ของพระองค์แล้วก็วอนขอพระพรที่เราจะได้ทำสิ่งต่างๆ ที่เราจะกระทำในวันนี้อย่างดีในวันที่เราตื่นขึ้นมานั้นนี่คือ วิถีชีวิตที่คือ ชีวิตของเราซึ่งเป็นบุตรพระเจ้าซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าที่เรา ได้รับมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ก็เป็นโอกาสเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าในพระเมตตาในความรักด้วยการขอให้พระองค์นั้นโปรดนำชีวิตของเราในวันนี้อย่างดีว่าเราจะไปเจอกับคนไหนเจอกับผู้ใดเจอกับใครก็ตามนั้นเราจะสามารถ เจริญชีวิตและมีชีวิตพร้อมที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรานะครับ ขอให้วันนี้ เราจะใช้เวลาที่พระองค์ประทานให้ กับเราในแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงนั้น เป็นเวลาที่เราจะ ทำให้พระนามของพระองค์ทำให้พระเกียรติมงคลของพระองค์นั้นเป็นที่รู้จักในท่ามกลางเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรานะครับในวันนี้ก็ขอพระองค์ได้ประทานพระพรกับทุกคนด้วยนะครับขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ